หกถ้าอันใหญ่นี่ก็เป็นเจ็ด อันนี้ห้าหรือหกก็ไม่รู้เดี๋ยวอันนี้หนึ่งหรือสองแล้วพ่อหนึ่ง
อ๋อ
สองอันสามอัน
สอง สามสี่ห้า
อันนี้
หนึ่งสอง
อ๋อ
อันนี้วางวาง
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่มันจะ ตู้ของ
อันนี้มันติดกันไหมคะ
ไม่ไม่ติดครับมันแยก
อ๋ออันนี้ไม่ติด
อืม
แยกเป็น
แยก
ห้าหก
แยกเป็นอันเป็นอัน
นี่ไงคะเป็นอันเป็นอัน
ว้าว
ค่ะ
เป็นอัน
ของ
ไปทำอะไรมาสวยจังเลยจำไม่ได้นึกว่าลูกค้า
สี่ห้า
<laughs>
เจ๊มา
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
จริงนะ
ทำแต่งานครับ อืม
ของตัวของตู้นี้ตู้เปล่านะครับของในนี้ก็
ก็คืออันนั้นอะไรของพี่ย่า
ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรมีแต่
อ๋อ
อ๋อ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ที่
ไฟหลอดไฟอะไรของผมกับเครื่องมือซ่อมแซม
ของน้อยมาก
นอกนั้นก็แค่
นี่ครับวันนี้มาดู
ของขึ้นไปอ่ะ
มันเหมาวันนี้
อันนี้ของเจ๊ขายทุกวัน
ตั้งแต่ใบไฟครับ
อ๋อของมันก็
อืม
ของนี่เฉพาะแค่ในตู้แล้วก็
โอ้ แค่นี้
นี่นี่ผม
อ
อันนี้
เก็บไว้ให้
อ่า
ืม
แต่อันนี้ของเจ๊ขายทุกวัน
อันนี้ไม่เกี่ยวตั้งแต่
อ่า ไม่ใช่
อ๋อแล้วไม่เกี่ยว
ล็อกล็อกนี้ไป
อืมอืม
ถึงหน้าบ้าน
อืม
ในตู้
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ดูของไม่เยอะ
ก็
ประมาณ
ยังใหม่ๆขายลูกขายได้แป๊บเดียว
ลูกเขามีครอบครัวทั้งสองคนแล้วเขาไม่อยู่
แล้วแต่งงาน แต่งงานมีลูกแล้วก็เจ๊ก็มัวแต่ทำกับของเจ๊อะเจ๊ไม่มีเวลามานั่งขายนี่แล้วอีกอย่าง
อือหือ